คุณจะมีปัญหาอะไรมา
เออมาปรึกษา
จบที่หลวงตา
เอา
หลวงตาเป็นเซเว่นเหรอฮะ
หมอ
เดี๋ยวมีสะดวกซื้อนะหลวงตามีครบเลยให้ได้หมด
ให้กันหมด
อ๋
ก็ง่ายนะ
อตอนนี้หลวงตามี
แม่ตาลูกเดียวแม่ตา
รายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมสัญจรมาที่ศรีสะเกษ วัดผักขะ ซึ่งวัดแห่งนี้ มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงตาขึม ปัจจุบัน มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาท่านเยอะแยะมากมายนะมาขอสัมภาษณ์ หลวงตาเพื่อจะได้รู้ว่าหลวงตา นะเป็นพระอย่างไรความเมตตาเป็นอย่างไรนะครับ กราบนมัสการครับหลวงตาครับ หลวงตาตอนนี้เนี่ย วิกฤต ในสังคมไทย นะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการทำมาหากินหลวงตา จะบอกแล้วให้ กำลังใจเขายังไงดีฮะหลวงตาฮะตอนนี้
รักษาไผสามัน
อือฮึ อืม
เพิ่นป้องกันแนวใดก็ป้องกันแนวนั้น
อืม
จังซั่นมันจะค่อยจะไปรอด
อืม
ต่างคนต่างบ่ซอยกันรักษาต่างคนบ่รักษานี่ก็เป็นไปทั่ว
อืม
<coughs> อย่างคนผู้คนเข้ามาหาหลวงตาคือกัน
ครับ
ญาติโยมเข้ามาแต่ละวันแต่ละวันนี่
อืม
ให้นั่ง
ให้นั่ง
แล้วก็มีไอ้ ผ้าปิดปาก
อ่าฮะ
เจลล้างมือล้างเสร็จแล้วเข้ามาแล้วนั่งให้เป็นระเบียบ
เจลล้างมือ โอ้มีตรวจวัดไข้ด้วยนะหลวงตานะเรามีเครื่องเสร็จเลยอ่าฮะอ๋อนี่คือต้องดูแลตัวเองนะหลวงตานะ
มี ต้องดูแลตัวเอง
อือฮะ
ขันบ่ดูแลตัวเองไผจะไปดูแลให้
อืม
เป็นที่พึ่งทางใจเนาะหลวงตา
นะฮะ
แต่หลวงตานี่บ่ได้ใส่ได้ผ้าปิดปากปิดหยังบ่ได้ใส่หลวงตาก็คุยกับญาติโยมอยู่จังซี่ล่ะ
เนาะ
หลวงตาไม่กลัวเหรอครับ
ก็กลัวก็เฮ็ดจังไหนแล้วมันใส่บ่ได้
<laughs> ทำไมฮะหลวงตาทำไมมันใส่ไม่ได้
ใส่เบิ่งใส่เข้าไปธนาคารมื้อนี้ พอจะไปเซ็นชื่อเขาแล้วหลวงตาออกไปข้างนอกเด้อบัดนี้ใส่บ่ได้ไปปลดออกมันจังไหนบุมันใจสิขาด
โอ้แบบไม่เคยปิดนะหลวงตานะ
จังว่านั่นติล่ะ
พอปิดแล้วมันหายใจไม่ออกมันเหมือนใจจะขาดอ๋อ
เอา
ไม่ถ้าหลวง ตาปิดเนี่ยผมว่าต้องใช้หลาย อันนะต้องเปลี่ยนนะเพราะมันจะแดงไปหมดหลวงตานะ
ธรรมดาแล้วเนาะ
อาจจะต้องเลอะนะหลวงตานะก็หลวงตาฉันหมากมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับหลวงตา
ตั้งแต่นู้นตั้งแต่พ.ศ. 2512 นู่น
512อายุเท่าไหร่หลวงตา
ก็อายุในราว 21 22 ปี
21 22นี่หลวงตาฉันหมากแล้วเหรอ
กันโอ้ย
หรือหลวงตาฉันอายุน้อยกว่านั้นอีก
ไม่ฉัน
อ๋อ
ไอ้ก่อนที่ฉันหมากนี่อัน
ครับ
แม่ออกแม่ตนมาจำศีลนั่น
อ๋อมาจำศีล
จำศีลนั่นแล้วก็เขาก็เฮ็ดคำหมากคำพูดถวาย
อ๋อ
ตื่นมื้อเช้ามากก็เก็บใส่คุใส่หยังไว้
อ่าฮะ
มันก็โอ้ยเป็นตาสงสารเขา
อ๋อสงสารเขา
พอไงคิด สงสารพวกเขามีความเพียรมีความอดทนเหตุมาถวายพาถวายเจ้าเฮาควรที่จะยำให้เขาในจะคำสองคำพอเป็นบุญเป็นกุศล
อ๋อ อ๋อจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าอยากจะฉันแต่ว่าเพื่อเป็นบุญกุศลกับเขา
นั่นจังซั่นล่ะพอไงก็เลยเอาคำหมากมากินมากินมากินไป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 มันก็ติดมาเลยเท่าซุมื้อ
อ๋อ อืม ก็ติดเลย <laughs> ต้องคือติดตลอดเลยตอนนี้
ตลอด
หลวงตาตอนฉันตอนแรกอ่ะหมากเนี่ยเขาบอกว่าเมาและยันตามภาษาเขาบอกว่ายันอะไรแบบเนี้ยหลวงตาเป็นไหมฮะ
อันเป็นคือกัน
อ่าฮะ
ถ้าหมากเมาถ้าหมากมันยันนี่ก็เฮาก็หนีบเบิ่งก่อน หนีบเบิ่งหมากถ้าเอามาดมเบิ่งถ้ากลิ่นมันฉุน
อ๋อ อืม
บ่เคี้ยวบ่กิน
อ๋อมันไม่เหมือนกันหลวงตา
ไม่เหมือนกันแล้ว
มันเป็นที่พันธุ์หรือเป็นที่อะไรหลวงตา
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
นี่หลวงตาปลูกเอาไว้นี่
อ่า
เอาจากหลวงตาเลย
เอาจากหลวงตา
ตัวไหนลูกไหนมันไม่มันไม่ยันนี่เราเก็บไว้เอาไว้ทำพันธุ์
อ๋อ
มะกาแล้วก็ปลูก
อ๋อหลวงตาจะเลือกเอาลูกที่มันไม่ยันไม่คือไม่มึนไม่อะไรเงี้ย
นั่นละนั่นละ
อ๋อมันมีพันธุ์อย่างนั้นด้วยนะ
มี
อ๋อ นะฮะหลวงตาไม่ชอบ แบบยันมึนอะไรอย่างนี้ไม่ชอบเหรอฮะ
ไม่ บ่
เหรอแต่บางคนเขาอาจจะชอบนะฮะหลวงใช่ไหมหลวงตา
บางคนเขาก็ชอบละขันมายันนะมาพี่ครับว่า
อ๋อ อ๋อ
มันได้กระทิมให้ไม่ออกไม่ต้นเอาไปมูเจ้าเขี้ยว ผู้ใดเขี้ยวหมากว่าภาษาบ้านเฮานะผู้ใดเขี้ยวหมากเมาใดก็เอาไป
อ๋อ อ๋อเคี้ยวแล้วเมาก็เอาไป
เอาไป
อ๋อเขามีแยกพันธุ์แยกอะไรไหมหลวงตาพอจะรู้ไหมว่าไอ้พันธุ์นี้มันยันพันธุ์นี้ไม่ยัน
บ่ฮู้เวลาเขาเอามาขายน่ะ
อ่าฮะ
เขาเอามาขายเฮาก็มาหนีบดู
อ๋อมาหนีบดู
หนีบเบิงหนีบเบิงเฮาเอามาดมเบิงซะก่อนถ้ากลิ่นมันแรงมันชุดเวลาเฮาดมเข้าไปเนี่ยมันชุดเข้าไปถึงปุ่นไหน
อ่าฮะ
เฮาดมเข้าไปที่มันติดกับมึน
อ๋อ อ๋อ
เอาออกไปตอนนั้น
แค่ดมก็มึนแล้วนะท่าน อ๋อ
แน่นอนแน่นอน
อ๋อไอ้นั่นเนี่ยถ้าดมแล้วมึนเนี่ยถ้าเคี้ยวเข้าไปมึนแน่นอน
มันแน่นอน
อ๋อ อันนี้เป็นการ ลองดูก่อน นะฮะหลวงตาตอน20 21เนี่ยพอฉันแล้วก็ติดกันมาตลอดเลย
ติดตลอดเลย
อ่าฮะหลวงตาฉันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยใช้ปริมาณ
ไม่สิ คำนวณได้บ่ มันคำนวณบ่ได้ใด
ไม่ได้นะแต่เยอะป่ะฮะหลวงตาเยอะไหม
อุ้ยเยอะแล้ว
เยอะเหรอฮะ
เออ
อ่าฮะ
มัดมือเท่าคำมัดมือมัด
อืม
อย่างสิเข้าไปนอนเถอะไปหยังกันสิเพื่อที่เข้าแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็ออกมานั่งกินหมาก
อืม ครับ
กินหมากแล้วก็ ไปล้างปากแปรงฟันแล้วก็นอนนอนแล้วก็แป๊บเดียวขึ้นมาไปทำพิธีทางศาสนาให้มันแล้ว
ครับ
เสร็จเรียบร้อยก็มานั่งเคี่ยวหมากย่างเบิ่งพระสงฆ์องค์เณร
อ๋อฮะ
เป็นประจำ
เป็นประจำ
นี่กระตาหมากมันสิได้ว่างได้บ่
โอ
ไป้ธนาคารก็เอาไปนำไหนนี่
โอ้ <laughs> ไปธนาคารก็ต้องเอาไปด้วย
โอ้ยเอาไปด้วยแล้วไปประสอบไปซุ่มหลักใหญ่ๆๆนี่ไปเลยแต่ว่าคนมาหุ่ม
เออ ครับ
พระสงฆ์องค์เณรมาหุ่มอยู่นี่ หุ่มเที่ยวมา
อืม อ่าฮะหมากเนี่ยส่วนประกอบที่หลวงตาเอามาใช้ฉันเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะมีพลู
มีผู้มีปูน
มีปูนปูนแดง
ปูนแดงและก็หมากขม
ฮะ หมากขม
เออ
อ๋อแล้วไอ้ยาฉุนนะฮะใส่ไหมฮะ
ยาฉุนนี่
ใส่ด้วย
ใส่ด้วยที่นี่
อ๋อใส่ด้วยยาฉุนก็ต้องใส่
ใส่
ยาฉุนนี่มันช่วยอะไรฮะหลวงตา
นี่ช่วยสีแขวยังสี
อ๋อ อ๋อสีแขว
เออ
อ่าฮะหลวงตาฟันอยู่ครบไหม32ซี่อยู่ครบไหม
ยังไม่มาครบดอกมันออกไปแล้วนี่ออกไปแล้วนี่
อ๋อมันเริ่มออก
ออกไปแล้วออกไปตั้ง
อ๋อ อืม
นั่นแล้วละออกนั่นแล้วนี่
อ๋อแต่การเคี้ยวหมากนี่ช่วยได้เรื่องฟันไหมฮะหลวงตา
ช่วยได้สิ
ช่วยได้เหรอฮะ
เพราะว่ามันบริหาร
อ๋อบริหารทำให้ฟันแข็งแรงได้อ๋อฮะคนโบราณเขาก็เลยนิยมเคี้ยวหมาก มารักษาไหมฮะหลวงตา
รักษาที่เรารักษาเราเองแต่ไอเรากินเข้าไปแล้วนี่
เรารักษาเราเอง อืม
ก็ทำความสะอาดอย่างเขาอย่างคนเฒ่าคนแก่เขาถือดูที่ฟันเขายังเยอะเลยเต็มอยู่ก็มี
อ๋อ ฮะแต่ว่า สีของฟันเนี่ยมันเป็นอุปสรรคไหมหลวงตา
บ่
ว่าเป็นเนาะนะไม่เป็นอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนในปัจจุบันเขาชอบฟันขาวๆ แต่คนโบราณชอบฟันดำๆมันดูแล้วมีเสน่ห์กว่าเหรอตา
จังหวะ เพราะว่า
<laughs> พอยิ้มออกมาแล้วดูเมตตาไหมตา
ผู้เขามาขาวกับมีเนาะ
อ่าฮะ
ผู้เขาบ่มาขาวกับจังที่ละคือมูลเฮาเจ้าขางที่ละมานำกันไปจังที่ละ ขันเห็นเฮาเกี่ยวมาเกี่ยวผู้ก็เอามาพี่มาเกี่ยวแน่ก็นั่งลงเกี่ยว
อ๋อ อืม อืมฮะฮะฮะ
บ่เคยขาด
ครับอืมหลวงตาตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยหลวงตารับลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมหลวงตามากัน
มาทุกวันอยู่มากะ ส่วนมากกันในลาว20 30คนบางมือบ่แน่เด้
บางนึกบาง
บางวันถ้าว่าเป็นวันเสาร์มันเยอะ
วันเสาร์จะเยอะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เยอะ
เยอะหลวงตาเบื่อไหม
ก็บ่เบื่อดอกเพราะว่าเพิ่นมาหาเฮา
อ๋อ
หาเฮามีหยังกะเว้ามีหยังกะซอยแก้ซอยขัดซอยปนไป
อ๋อ
เขามานี่เขาว่าเขาดีใจเออดีใจก็ดีไปพอไงก็ว่าจังซั่นล่ะ
อ๋อคนเนี่ยมีความหลากหลายหลวงตามาก็อาจจะทำให้หลวงตาไม่สบายใจมีไหมฮะ
ไม่มี
มาไม่มี มาอย่างไหนหลวงตาก็สบายใจหมด
สบายใจหมด
เพราะว่าเขามาเขาเพื่อมาหาที่พึ่ง หาที่ปรึกษาหลวงตาปรึกษาอะไรให้เขาได้บ้างหลวงตา
โอ้ยหลายอย่าง
หลายอย่างเหรอ
หลายอีหลีอีหลอ
เขามีเรื่องอะไรมากันบ้างหลวงตา ครอบครัว หย่าร้าง ผัวทิ้ง มีหมดเลย
มีหมด
มีหมด
ไอ้ จะขายที่ดินที่ดินขายไม่ได้จะขายที่ไปสร้างโน้นสร้างนี่เขา มาติดต่อกัน
มาติดต่อ
ติดต่อขอ ให้หลวงตาช่วย
หลวงตาช่วย
ช่วยไปก็เสร็จสำเร็จ
เหรอหลวงตาเป็นหน่วยงานที่ดินหลวงตา
ไม่
<laughs> เอาแล้วหลวงตาทำไมช่วยเขาได้สำเร็จหลวงตา
ก็อย่างว่าที่ช่วยไปทางธรรมะนี่แหละ
อ๋อเหรอ ที่ดินที่เป็นที่ที่ขายไม่ได้มาหาหลวงตา
เออ
ขายได้
ขายได้
หลวงตาทำอะไรให้เขาฮะทำไมขายได้หลวงตา
ก็สวดอย่างนี้แหละ
อ๋อสวดเสริมให้เขา
สวด
นะฮะ มันจะมีเรื่องมีบางที่เขาเอาโฉนดเนี่ยเขาบอกเกจิต้องเหยียบโฉนดต้องจับโฉนดต้องอะไรเงี้ยหลวงตาทำยังไงอะฮะ
หลวงตาบ่ได้เฮ็ดจังซั่น
ไม่ได้ทำอย่างนั้น
ให้เขาเอาโฉนดใบโฉนดมา ให้เขาถ่ายเอกสารมาหลวงตามาทำพิธีให้
อ๋อถ่ายเอกสารมา
ถ่ายเอกสารมา
อ๋อหลวงตาเคยเร็วที่สุดเนี่ยกี่วันนะขายได้เลย
โอ้ยบางคนก็เดือนนึง
บางคนก็เดือน
บางคนก็15 มื้อบางคนก็7 มื้อ
7 วันก็ได้แล้ว เขาขายเนี่ยมากที่สุดราคามูลค่าที่มาหาหลวงตาประมาณเท่าไหร่หลวงตา
ไม่บอกไงกับบ่ฮู้ของเขาแล้ว
ไม่รู้เขา
เออ
อ่าฮะ
ขายได้จังไงเฮาก็บ่ฮู้นะ
เขาไม่บอกเรา
เขาบ่บอก
<laughs> เขากลัวหลวงตาขอส่วนแบ่ง
แม่นได้คันกับบ่จักอ่ะ
<laughs> นะแต่ว่าหลายคนประสบความสำเร็จอย่างนั้นนะหลวงตา
อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อที่เนี่ยนะครับหลวงตาไปเรียนวิชา แบบนี้มาอย่างไหนอ่ะ
บ่ได้เรียนจากแต่เรียนจากหนังสือเรียนจากตำรับตำรา
อ๋อหลวงตาสนใจเรื่องตำรับตำรา
ธรรมคุณสังฆคุณ
อ๋อเอาพุทธคุณ ในการใส่ลงไป
เออ
หลวงตาดูดวงให้เขาก่อนไหมว่า จะขายได้ไม่ได้ ต้องเสริมไหมฮะ
ต้องเสริม
ต้องเสริมหลวงตาต้องดูก่อนว่าดวงเนี่ย จะขายได้ไม่ได้ อ๋อดวงยังไงถึงขายได้หลวงตา
ก็วางวันเขาเกิดเดือนเขาเกิดปีเกิด
โอ้
อายุ
อายุ
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดเศษส่วนไหนเศษส่วนสองก็ไม่ได้เศษสามเศษสองก็ไม่ได้เศษสามก็ไม่ได้เศษศูนย์ก็ไม่ได้ เศษหกก็ไม่ได้เศษแปดก็ไม่ได้ถ้าคนไหนนะ
ครับ
คนไหนกดสามกดสองยังไม่ได้คนไหนที่กดห้ามีโอกาส
โอ้
7กับ9เนี่ยมีโอกาสเร็ว
โอ้หลวงตาดูให้ก่อน
บ่ดูให้ก่อนมันก็ไปเฮ็ดกันไหน
โอ้
เฮ็ดให้เขาก่อนไปก็คือเฮ็ดไปตามภาษาเว้ย
<laughs> เอาถ้าเกิดดวงเขาขายไม่ได้หลวงตาจะทำยังไงอะฮะ
มันก็ขายได้ทุกคนกว่า
เหรอ
เขามาขายได้มันก็มาหาเหรอคือปั้น
อ๋อดวงขายไม่ได้แต่ก็ทำให้ขายได้
ให้ขายได้
โอ
บ่มีคนมาสมมติว่าเขามีคนมาติดต่องาน20
้
ปี 30 ปีเขาหมดโอกาส
อ๋อ
มาหาหลวงตา
อ๋อ
ขายได้
ขายได้ หลวงตามันมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี่แหละนะผัวเลิกเมียเลิก
เหรอ
เขาบอกว่าหลวงตาช่วยได้ไหมให้ผัวเมียกลับมารักกัน
บางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้ แต่ส่วนมากได้เยอะ
ได้เยอะเหรอฮะ กลับมารักกันเหมือนเดิม
ได้เยอะ
หลวงตาเป็นกรรมเทพเหรอหลวงตา <laughs> หลวงตาทำยังไงให้เขากลับมารักกันหลวงตา
ก็ไม่ ก็ทำอย่างที่เคยทำนี่แหละ
อ๋อเหรอ อ๋อทำให้เขาเข้าใจกันได้กลับมารักกันได้
รักกันกลับมาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋ออันนั้นเนี่ยหลวงตาก็ช่วย แต่ที่เขาคุยกันนักกันหนาว่าหลวงตาช่วยได้แน่นอนก็คือเกณฑ์ทหารไม่ถูก ทำไมถึง
กลับมาเบิ่งคือกันกว่า มาเบิ่ง
มาดูก่อน
เอามาดูตอนผู้ใดสิไปคัดเลือกทหารเขามาสนใจเขาก็มาดูให้
อ่ะ อ่าฮะ
ขันกกเนี่ยที่ว่าเอสองไปแง่ทหาร
อ๋อต้องดูก่อน
เอสี่ไปแง่ทหาร
เลข2ไปแน่ถ้าตกเลข2 ตกเลข4ไปแน่
ก็ ไปแง่เลขหกไปแง่เลขแปดไปแง่
ไปแน่ ไปแน่อ๋อเลขไหนไม่ไปฮะหลวงตา
มีเลขห้า
เลข5
เลขเจ็ด
เลข7
เลขเก้า
เลข9อ๋อ
ถ้าคนไหนไม่อยากจะไป
อ่า
หลวงตาก็ต้องนั่งดูก่อนเอ๊ะคนนี้มันจะไปไหวไหมมันจะเอาได้ไหม
นั่งดูก่อน อ่าฮะ
ก็ขอ
โอ้
ให้มาบนมาบานศาลกล่าว
อ่ะ โอ้ ต้องใช้อะไรบ้างหลวงตา
บนบานศาลกล่าวเหรอ
ฮะ
หนึ่งถ้าหากว่าสำเร็จไม่ถูกทหารอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
ก็ผ้าไตรหนึ่งไตร
ผ้าไตรหนึ่งไตร
หัวหมูหนึ่งหัว
หัวหมูหนึ่งหัว
ไข่ต้ม19 ใบ
ไข่ต้ม19ใบ
ข้าวหนึ่งถ้วย
ข้าวหนึ่งถ้วย
แล้วก็พาหวานเขาเรียกพาหวาน
อ๋อ
พาหวาน800
ผาหวาน800
เออ
อ๋อฮะ
หมากสองคำยาสองกอก
อ๋อ
แค่นั้น
ฮะแล้ว ปัจจัยล่ะหลวงตาต้องมีไหม
แล้วแต่
อ๋อปัจจัยนี้แล้วแต่
แล้วแต่เขาจะให้หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ตรงนั้นหลวงตาไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรอยู่แล้ว
ไม่ได้เรียกร้องทำอะไรไปก็ไม่เรียกร้องเลย
ไม่เรียกร้องหลวงตาไม่เคยตั้งกฎเกณฑ์
อย่างคนอย่างที่เขาว่าเนี่ยไม่มีนะอาจารย์เอ้ยช่วยหนูด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ช่วย
ครับ
หลวงตาช่วยไปอย่างนั้นเลย
ครับ ฮะ ตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหามาหาหลวงตาหลวงตาทำอะไรให้เขาได้บ้างอะฮะหลวงตาตอนนี้ มาเจิมหน้าลงหน้าหน้าท้อง ทำได้ไหมฮะหลวงตาฮะ
ทำได้
ทำได้หลวงตาก็ทำอยู่เห็นเขามาเจิมกันอยู่
<laughs> ก็ทำ
นะหลวงตาลงทองที่หน้าเขาไหมหรือไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงทองแล้วหลวงตา
นี่
นี่
การเติมหน้านี่
อ๋อเจิมหน้าก็คือใช้ เหล็กจาน แล้วก็สีผึ้ง
นวด
นะ
แต่มันแล้วก็ชักมันลงไปลง
อ๋อ <laughs> อย่างนั้นนะหลวงตานะแล้วเขาทำไปแล้วเนี่ย เขาดีทางด้านไหนหลวงตา
ก็ไม่รู้เขาแหละ
เหรอแต่หลวงตาเสริมเข้าไปเนี่ยก็เท่ากับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
เอา กันข้างละ
อ๋อ อ่าฮะมันเป็นด้านจิตวิทยาไหมหลวงตาพอทำไปแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขามั่นใจมากขึ้น เวลาที่เขาจะไปสมัครงานไปทำอะไรเขามั่นใจการค้าขายมั่นใจทำให้เขาขายดีมากขึ้น
ยังไงเขา
อย่างนี้เป็นการเสริมนะหลวงตานะหลวงตาก็ทำให้
ทำให้
อ๋อ
ว่าแกติดขัดอย่างมาหาคนไงคนไงก็แหกหาย
โอ้ทุกเรื่องนะหลวงตา
ถูกเรื่องเลย
ทุกเรื่องไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าสากกระเบือยันเรือรบไหมหลวงตา
บ่หัว
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะฮะมาคุณจะมีปัญหาอะไรมา
มาปรึกษา
จบที่หลวงตา
เอา
หลวงตาเป็นเซเว่นเหรอฮะ <laughs> เดี๋ยวมีสะดวกซื้อนะหลวงตามีครบเลยให้ได้หมด
มา ให้แกหมด
อ๋อตอนนี้หลวงตามี
ตอนไงอ่ะ เมตตาลูกศิษย์เมตตา